ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับผมกับพบกับบ่าวโน่ชาแนลคือเก่าครับผมรอบค่ำๆครับผม มื้อนี้เฮาก็สิถอยเข้าแรมนะครับพี่น้องอันนี้เฮาก็สิถอยเข้าแรมเนาะ อันนี้ก็สิถอยเข้าแรมนะครับพี่น้องเบิ่งว่าเป็นจังไดนะครับพี่น้อง สู้ๆครับผม ดึกๆดื่นๆก็ต้องทำงานคือเก่านั่นแหละครับพี่น้อง ครับผมครับมืออาชีพครับผมมืออาชีพ ตอนนี้มาขึ้นสินค้านะครับผมตอนนี้มาขึ้นสินค้า เอายาวไปยาวไป โอ้มาฐานครับผม มาฐานครับทีมงานธนโชติพี่น้องสุดยอด ไปไปไป ขวาอีกขวาอีก เอาไหม อีกอีก อีกถอยไปเลย แก้ว ทีมงานครับผมพี่น้องมื้อนี้ทีมงานเฮาก็มาหลายคันครับผม อ้าวเมื่อกี้บ่ได้เอาพี่น้องถอยไหมถอยไหมนะครับผมเอาอีก เอาไหมเอาไหม บ่ได้ หัวอีกแหม มันอีได้อีหยัง